ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube New Smartphone Update Auto วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนกำลังรอคอยและเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการมือถือระดับโลก นั่นก็คือ Oppo เอ็กซ์ เก้า Ultra ห้าจี รุ่นที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ ดีไซน์ที่หรูหราและประสิทธิภาพที่ทรงพลังเกินกว่าที่หลายคนคาดหวัง สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือสำหรับการสื่อสาร แต่ยังกลายเป็นศูนย์กลางความบันเทิง กล้องระดับโปรและอุปกรณ์ที่ตอบโจทย์การทำงานอย่างครบถ้วน Oppo เอ็กซ์ เก้า Ultra ห้าจี ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบการเล่นเกม การถ่ายภาพ การทำคอนเทนต์ หรือแม้แต่การใช้งานแบบมัลติทัสตลอดทั้งวัน จุดเด่นอย่างแรกที่ต้องพูดถึงคือหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ระดับ Ultra AMOLED หกจุดเก้า นิ้วความละเอียด สองเค บวกรองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ทำให้การใช้งานลื่นไหล ภาพคมชัด และสีสันสดใสเหมาะสำหรับการดูหนัง เล่นเกมและเลื่อนฟีดโซเชียลมีเดียอย่างเต็มอารมณ์ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ สิบ บวกและระดับความสว่างสูงสุดเกิน สองพัน นิต ซึ่งทำให้การใช้งานกลางแจ้งเป็นเรื่องง่าย ในด้านประสิทธิภาพ Oppo เอ็กซ์ เก้า Ultra ห้าจี มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon Gen สี่ ที่ได้รับการออกแบบให้รองรับการประมวลผลระดับสูง ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ การถ่ายภาพ หรือการเล่นเกมกราฟิก สามดี ที่ต้องการพลังการประมวลผลสูง นอกจากนี้ยังมาพร้อมแรมขนาด สิบหก กิกะไบต์แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และรอมขนาดสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์แบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ที่มีความเร็วสูงสุดทำให้การเปิดแอปพลิเคชันและการจัดเก็บไฟล์มีความรวดเร็วและไม่สะดุด หนึ่งในจุดขายที่ทำให้หลายคนสนใจ คือระบบกล้อง Oppo เอ็กซ์ เก้า Ultra ห้าจี ที่จัดเต็มมาในระดับเรือธงกล้องหลักความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่รองรับการถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้อย่างชัดเจน มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส และ อี ไอ เอส ที่ทำให้ภาพถ่ายและวิดีโอนิ่ง แม้ถ่ายขณะเคลื่อนไหว นอกจากนี้ยังมีกล้อง Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี และกล้อง Periscope Zoom หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ที่ทำให้การซูมระยะไกลยังคงคมชัด อีกทั้งยังมีกล้องเซลฟี่ความละเอียด หกสิบ เอ็ม พี ที่เหมาะสำหรับสายโซเชียลหรือครีเอเตอร์ที่ต้องการคุณภาพระดับสูง ในด้านการถ่ายวิดีโอ Oppo เอ็กซ์ เก้า Ultra ห้าจี รองรับการถ่าย แปด เค ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส พร้อมระบบ เอช ดี อาร์ และระบบโฟกัสอัตโนมัติที่ฉลาดทำให้การสร้างคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็น vlog คลิป YouTube หรือการถ่ายทอดสดเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ ระบบไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบทิศทางยังช่วยให้เสียงคมชัดเหมาะกับการใช้งานมืออาชีพ สำหรับสายเกมมิ่งสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวเวอร์ชันใหม่ที่ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนง่ายแม้เล่นเกมหนักเป็นเวลานาน แถมยังรองรับระบบเสียงสเตอริโอ Dolby Atmos ที่ให้ประสบการณ์เสมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ Oppo เอ็กซ์ เก้า Ultra ห้าจี ยังให้ความสำคัญกับแบตเตอรี่โดยมาพร้อมความจุ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ SuperVOOC และชาร์จไร้สาย แปดสิบ วัตต์ ทำให้คุณสามารถชาร์จเพียงไม่กี่นาทีก็ใช้งานได้ทั้งวัน รวมถึงการชาร์จย้อนกลับแบบไร้สายที่ช่วยชาร์จอุปกรณ์อื่นได้ เช่นหูฟังหรือสมาร์ทวอทช์ ระบบปฏิบัติการที่ใช้คือ ColorOS เวอร์ชันใหม่บนพื้นฐาน Android สิบห้า ที่ให้ประสบการณ์การใช้งานที่ลื่นไหลและเต็มไปด้วยฟีเจอร์อัจฉริยะ เช่น Smart Multitasking เอ ไอ Photo Enhancer ระบบสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอที่รวดเร็ว รวมถึงระบบปลดล็อกด้วยใบหน้าที่ปลอดภัยด้วย เอ ไอ ในด้านการเชื่อมต่อ Oppo เอ็กซ์ เก้า Ultra ห้าจี มาพร้อมกับเครือข่าย ห้าจี ความเร็วสูง Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสี่ และระบบดาวเทียมนำทางหลายโหมดเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่รองรับการใช้งานในอนาคต การดีไซน์ตัวเครื่องก็เป็นอีกหนึ่งความโดดเด่น ตัวบอดี้ทำจากวัสดุเซรามิกเกรดพรีเมียมและเฟรมอลูมิเนียมที่ทนทาน พร้อมสีสันใหม่ที่หรูหราเช่น Midnight Black Aurora Blue และ Gold Titanium ที่สะท้อนความเป็นแฟลกชิป สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ยังมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด ทำให้มั่นใจได้ว่าใช้งานได้ในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวหรือใช้งานกลางแจ้ง ด้วยการรวมทุกอย่างไว้ในเครื่องเดียว Oppo เอ็กซ์ เก้า Ultra ห้าจี กลายเป็นสมาร์ทโฟนที่ไม่เพียงตอบโจทย์ด้านเทคโนโลยี แต่ยังสะท้อนถึงไลฟ์สไตล์ที่ล้ำสมัย สำหรับคนที่ต้องการมือถือที่ทำได้ทุกอย่างตั้งแต่ถ่ายภาพระดับมืออาชีพ เล่นเกมสมจริงไปจนถึงการใช้งานที่ยาวนานตลอดทั้งวัน นี่คือหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่คุณไม่ควรพลาด ดังนั้นหากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่อง ดีไซน์สวยงาม กล้องทรงพลังแบตอึดชาร์จไว และรองรับเทคโนโลยีอนาคต Oppo เอ็กซ์ เก้า Ultra ห้าจี จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นคำบรรยาย YouTube Description พร้อม Hashtag Tag และ Keyword ของ Oppo เอ็กซ์ เก้า Ultra ห้าจี ในภาษาไทยด้วยไหมครับ